มาแล้วเช้ามากทุกคน โอ้ตอนนี้เวลา 7:10 นะคะพี่จุนได้นัดเรา 7 โมงซึ่งเรามาทันนะเพราะว่าพี่ดิวโทรปลุกตอนแรกจะไม่ตื่นแหละแต่ว่าพี่ดิวโทรปลุกให้พี่ดิวไม่มาค่ะเดี๋ยวรอดูว่าพี่ดิวจะมาถึงกี่โมงกัน ระหว่างนี้ก็กินข้าวก่อนเดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้า รอพี่ดิวนะคะ พี่ดิวมาถึงแล้วค่ะทุกคน 7:26 ค่ะอย่างน้อยก็ยังอยู่ใน 7 โมงพร้อมค่ะ
จนขนของหมดแล้วใช่ไหม
น่าจะหมดแล้ววะ
โปรเจคเตอร์
นี่เรากำลังใช้รถคันนี้ในการเดินทางนะคะแต่ปัญหาคือปิดของปิดได้ยัง มันติดปัญหาก่อนเดินทางค่ะทุกคนเนื่องจากเราใช้รถคันนี้ไปแล้วที่ใส่ของก็จะมีประมาณนึง ไปค่ะทุกคนเราขึ้นมาบนรถแล้วค่ะทุกคนรอบนี้รถ อาจจะแปลกตาสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเรามารถพี่จุนค่ะวันนี้เราจะไปไหนกันคะพี่ดิว
ถึงระนองระยองยะลาครับ
ไม่ใช่
แห่เราจะไปเขาใหญ่
เรา เขาใหญ่ ไปเขาใหญ่ค่ะทุกคนเนื่องจากวันนี้เราไปกัน3คนนะก็เลยใช้รถพี่จุน คันนี้ไปกันเดินทางกันค่ะ
A few moments later.
เท่าไหร่คะน้อง
ไม่เช็ดไม่เช็ดครับไม่เช็ด
น้องไม่เอาน้องไม่เอาน้องไม่เอา
ยายา
น้องไม่เอาพอแล้วพอแล้วกระจกพี่สะอาดแล้วจะถึงไหมเนี่ย ตอนนี้เราเข้ามาในโซนเขาใหญ่แล้วค่ะทุกคนกำลังเข้ามาในซอยตรง Daily Home นะคะทุกคนก็อีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงแล้ว หนูดุเอาเปล่าลูกหนูดุไหมสรุป เก๋ๆอะแกขึ้นลิฟต์
บ้านมีลิฟต์ด้วย แต่บ้าน
บ้านมีลิฟต์นะคะทุกคน
อันนี้ลิปอะไรครับลิปออยล์ป่ะครับ
<laughs> ลิฟต์มัน
เดินแต่ทู
จริงเราขึ้นบันไดก็ได้นะ ถ้าเทียบการเดินแล้วเรียบร้อย อ๋อสรุปคือเราเพ้นลิฟต์ค่ะทุกคนแต่ไม่ใช่ลิฟต์นะเป็นบริเวณด้านลิฟต์มาเดี๋ยวเราทำทรง
เดี๋ยวนะ พี่เห็น
ไม่ต้องถามว่าระดับเขามองเขาสูงเท่าไหร่ก่อน
เดี๋ยวรอเขาก่อนแต่ได้อยู่นิดหน่อยแบบ
เดี๋ยวเราขึ้นแบบให้ดูให้ดูผนังก่อนอันนี้คือที่เราจะมาเพ้นกันเป็นปล่องลิฟต์
เนี่ย
เพ้นกำแพงฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวขึ้นแบบเทียบให้ดูกันแล้วกันข้างๆ ขึ้นฝั่งนี้บังหน้าพี่ดิวชื่อดอกอะไรจำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้เป็นดอกม่วงๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ดอกมะม่วงเป็นพวงห้อยลงมาเนาะ
จะคล้ายๆกับดอกที่เคยไปทำบ้านลูกค้าประมาณนั้น
ก็คือเป็นเรียกว่าต้นไม้ยอดฮิต feel เหมือนไอ้นี่ไง Bird of Paradise ที่มันมีบ่อยๆเชิงนานอะไรเงี้ย
ใช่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 
ถ้าเราสังเกตนะคะผนังนี้ทุกคนเห็นภูเขาใช่ไหมนะซึ่งภูเขาเนี่ยลูกค้ามีความต้องการที่จะให้แบบเนี่ยถ้าเห็นในแบบมันจะมีภูเขาอยู่ด้านซ้ายมือเขาอยากให้มันลิงก์ต่อกันซึ่งมันอยู่ที่มุมมองคนเนาะเดี๋ยวเราดูทีว่าลูกค้าเนี่ยจะมองด้วยมุมไหนเราจะได้กะภูเขาถูกอีกทีนึง
กางเต็นท์ก็ได้นะจริงๆแล้วตรงเนี้ย
<laughs> ทั้งวันทั้งคืนเหรอ
แล้วเราจะเช่าโรงแรมมาทับพื้
<laughs> ไม่เห็น
อยู่ไหนอะ
เดินมาอีกดิโผล่ทางไหนโผล่ทางนั้น
โอ้โหกว่าจะโผล่
ไฮ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการร่างรูปกันนะคะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเบรกกินข้าวกันไปเดี๋ยวร่างกันก่อนเลยดีกว่า พี่ดิวสู้ๆนะคะ
เดี๋ยวถ่ายเลยเกิดเป็นคนเก่งเหนื่อยๆนะ
<laughs> เพิ่งเริ่มร่างเองไม่ใช่หรอ
เหนื่อยละ
ดูธรรมชาติเนาะ
เหมือนอยู่นะยัง
เพิ่งเริ่มได้2เส้นทุกคนดูบอกเหมือนแล้วดู
เหมือน
ขี่ไปแค่2เส้นเห็นปะ
แล้ว
ขี่ไปแค่2เส้นลางๆ โอ้ยอยู่ๆก็กลายเป็นพี่เลี้ยงหมาเราสิกันแล้วเหรอเอาไงเรา ช่วยงานไหม ช่วยงานหน่อยไหม มาอัปเดตค่ะทุกคน เมื่อกี้ที่เราลงกันไปเก็บ detail เห็นไหมเอ่ย ก็ตอนนี้กำลังเก็บพุ่มนะเพราะว่าพี่ดิวเก็บท้องฟ้าข้างบนลงท้องฟ้าหมดแล้วแล้วก็เราเก็บพุ่มอยู่เนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่ดิวบอกว่าจะมาต่อกิ่งกระดอกที่เห็นกันฝั่งนี้เนาะ
2 hours later.
ตอนนี้เราร่างกันครบแล้วตั้งแต่ช่อข้างบนไล่มามีรูด้วยนะเห็นไหมลูกค้าก็บอกว่าให้เติมรูไปเลยค่ะขี้เกียจติดเองเพราะว่าจะลำบากเราก็เลยจะเพ้นให้เนียบสุดๆไปเลยเวลาเท่าไหร่แล้วนะทุ่มนึง
จะทุ่มอีก15 นาที
จะทุ่มก็คือช่วงหน้าหนาวนะทุกคนตอน เย็นๆเนี่ยจะทุ่มก็คือมืดแหละ น่ากลัวมากเด็กโบกรถ
ร้านหมกไก่อยู่ตรงไหนนะครับ
ข้างบน
อ๋อข้างบน
เริ่มวันได้ดีค่ะทุกคน
โอ้
นี่ก็เริ่มวันใหม่ด้วยการกินนะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวหมกไก่กันเราไม่สู้แกะว่ะ
แกะมันแล้วจะคน
โชคดีของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะพี่ดิว
ได้อาจจะเป็นสองน่องในอันเดียวกันก็ได้
พี่ผมเปลี่ยนกะเพราเป็นอันนี้ทันไหมไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไข่หมกเก้าและข้าวหมกไก่
น่ากิน
ไก่น่องเบ้อเร่อเลย
ใช่ใหญ่มากกินแล้วนะคะ
อาจจะแบบ
คำแรกค่ะ
เพื่อนที่แกะมันจะออกมาอย่างเงี้ยไม่มีเป็นกะเพรา
กลับมาทำงานกันแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าไซต์เนาะกำลังเริ่มทำงานต่อจากเมื่อวานนะที่เราขึ้นทุกอย่างครบแล้ววันนี้ก็จะมาเก็บ detail ซึ่งอยากให้จบภายในวันนี้ถ้าเป็นไปได้เราก็จบวันนี้เนาะแล้วก็อาจจะดูพรุ่งนี้นิดหน่อยนะมาดูตอนกลางวันเพราะเราคิดว่าวันนี้เราจบงานตอนกลางคืนซึ่งกลางคืนเนี่ยแสงมันน้อยมันทำให้เราเห็นภาพไม่ชัดเจนแล้วก็จะมาเช็คตอนกลางวันสำหรับพรุ่งนี้นะมีน้องตัวน้อยนะคะมาอยู่เป็นเพื่อน อัปเดตค่ะตอนนี้บ่าย 2กว่าแล้วนะคะทุกคนก็เรากำลังไล่เก็บ detail ดอกข้างบนตามช่อต่างๆแล้วก็พี่จุนไล่เก็บพุ่มก็ไล่ๆมาเรื่อยๆนะแล้วเราค่อยปิดท้ายด้วยรั้วข้างล่างเนาะก็คือทำพุ่มที่อยู่เป็น layer หลังก่อนประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูต่อกัน เสร็จแล้วแบบเกือบเสร็จเพราะว่าเมื่อกี้มันมืดแล้วเรายังเก็บ detail ไม่ครบตรงช่วงด้านล่างที่เป็นรั้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะมาดูพรุ่งนี้อีกนิดนึงแล้วก็จะชิวๆกันแล้วสำหรับวันพรุ่งนี้วันนี้ก็กลับกัน
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
ใช่ค่ะพี่ดิวบอกว่าไปเที่ยว สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าไม่เช้าเท่าไหร่ละสายละหนาวมาก วันนี้ไม่มีแดดเลยให้ดูภูเขาไกลๆเอ้ยเชื่องั้นพอดีเห็นปะหมอกมาลงวันนี้แล้วก็ลมแรงมากค่ะหนาว
หนาวจริง
เดี๋ยวเราเข้ามาทำงานกันต่อดีกว่าเพราะว่าเมื่อวานจบงานตอนกลางคืนเราจะไม่เห็นว่า detail สุดท้ายที่เราเห็นเนี่ยเป็นไงเพราะตอนกลางคืนมันมองไม่ค่อยชัดนะทุกคนเดี๋ยวมาดูตอนกลางวันดีกว่า วันนี้หนาวยังไม่พอนะคะทุกคนวันนี้ฝนตกด้วยค่ะลงเม็ดแหละ
กลัวจะไม่สบาย
บางๆใช่แต่ว่าพี่ดิวต้องเก็บขอบด้านล่างนิดนึง
ใกล้แล้วทุกคนไปรอที่กรุงเทพเลย
<laughs> เสร็จกันแล้วค่ะทุกคนนี่ผลงานที่เราเพ้นกัน2 วันนิดๆเนาะถ้ารวมวันนี้ด้วยที่เราทำไปประมาณสัก2 ชั่วโมง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงประมาณนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็คือเป็นทิวเขาเนาะเป็นดอกไม้ห้อยมามีรั้วแล้วทิวเขาที่ต่อเนื่องกันถ้าดูในรูปเราก็จะมีรูปที่มันต่อเนื่องกับเขาด้านหลังพอลูกค้าอยากให้แบบรู้สึกลิงก์กันอ่ะเราขยับลงมาให้นี่ต่อกันแล้วประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับผนังนี้โอเคก็จบกันไปกับผนังนี้เนาะนะเดี๋ยวเราไปคาเฟ่เพื่อนพี่จุนกันดีกว่าไป ว้าว
ก็มี10 ล้อจอดข้างหน้าใช่ป่ะเมื่อกี้ชะลอ
เป็นผู้ประสบภัยท่านหนึ่งเรามาอยู่ที่คาเฟ่กันที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รถพี่จุนเมื่อกี้มีปัญหาเล็กน้อยเกิดอาการสะอึก
<laughs> ใช้คำอะไรฮะ
ใช่รถสะอึกก็คิดว่าน่าจะไปได้นะคะเดี๋ยวรอลุ้นอีกรอบหนึ่ง
จุนบอกว่าเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยคือไม่รอดแล้วว่ะ
<laughs> แล้วก็ตัวคาเฟ่ยังอยู่ตรงนี้หน้าร้านขายของมือสองเนาะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Daily Home นะคะทุกคนที่ขึ้นชื่อเรื่องนมเนาะ ได้มาแล้วค่ะทุกคนเป็นไอติมนมกับอัญชันเป็นนมอัญชันรอดไม่รอดต้นรถเป็นไรอ่ะ
ตัวสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะไม่เป็นไร
ใช้น้ำมันอะไร
ใช้น้ำมันโซฮอล์
ถ่ายวิดีโอไปให้เขาละเดี๋ยวเราลองเองเดี๋ยวช่างจะบอก
อ่ะ เดี๋ยวช่างจะบอกวิธีการซ่อมแล้วเราก็จะลองเอง
อ๋อ
ดี
แต่อุปกรณ์พร้อมใช่ไหม
ประมาณนึง
ประมาณนึง <laughs> พร้อมออกเดินทางอีกครั้งค่ะทุกคนไปไปเดี๋ยวเราดูว่าจะถึงกรุงเทพไหมจะถึงกี่โมงคะทุกคน3 โมงเป๊ะ
3 โมงไปแล้วครับน้องสอง
ไปไป สถานการณ์ล่าสุดนะคะทุกคนจอดเสียที่ปั๊มเมื่อกี้แล้วก็ข้างๆปั๊มเป็นอู่พอดีเลยมีช่างมาช่วยดู <laughs> รถเหมือนจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวอันตรายกันคือจริงๆพอขับได้แต่จะหนัก
ใช่เสี่ยงครับเนื่องจากเป็นการตัดสินใจของคนขับคนขับก็จะรู้ดีว่ามันเสี่ยงไม่เสี่ยงอ่ะเราก็
สรุปก็คือเดี๋ยวเราจะเรียกรถ
ลาก
สไลด์รอรถสไลด์มาแล้วกันประมาณทุ่มหนึ่ง
ใช่ ตอนแรกจะถึงกรุงเทพบ่าย 3ครับ
<laughs> ตอนนี้
นี่ 5:30
5 รถยกมาแล้วค่ะทุกคนตบมือเย้
รถอะไรอ่ะ
รถยกมาแล้วค่ะเพราะว่าอันนี้จะสไลด์ลง
รถสไลด์ สไลด์ลง สไลด์แล้ว
<laughs> ซึ่งตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งนะคะทุกคนก็เราจะได้เดินทางกลับกัน
จริงๆหมูว่าซื้อรถอย่างนี้ไว้สักคันก็ดีนะเดี๋ยวให้พี่จุนนะครับขึ้นรถสไลด์ไปถอยมา
อยู่ก็มีคอนเทนต์ค่ะ เอารถขึ้นไปบนที่สไลด์แล้วอ่ะ เราจะได้ออกเดินทางกัน เดี๋ยวเราขึ้นกันเลยกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งบนนี้กัน ไปเรียบร้อย อึ๊บ เดี๋ยวพี่ดิวก็จะนั่งไปเป็นเพื่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่จุนจะไปนั่งกับคนขับข้างหน้ารถเรา ทำอะไรอะ
เปิดกระจกไม่ได้จะเกาะ หนึ่ง
เอาหาไม่ได้ ออกเดินทางค่ะทุกคนไปเร็วพี่ดิว go go
หมุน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 โหเห็นไหมล่ะ ตายแล้วไปเองมา
รถมันดูสูงวะ
เราล้มทั้งสอง
สูงเท่าต้นไม้เลยวะ
โดนรถก่อนแป๊บนึงนะ
พี่แม่งโคตรเท่เลยครับ
อย่ามองอย่ามองการขับรถที่ปลอดภัยคือการขับรถโดยที่มีคนอื่นขับให้เราอยู่แล้วนะครับ อาจจะมืดๆนะทุกคนเอ้ข้างหลังมีอะไรกินเปล่าวะ
พวงมาลัย
เฮ้ยโอ้โห อย่าทำตามนะครับน้องๆหนูๆมองไม่เห็นไม่ค่อยเห็นข้างหน้าเลยโอ้โหตอนนี้นะครับเราก็
เปลี่ยนคนขับแล้ว
เปลี่ยนคนขับแล้วไม่เป็นผม
ใช่พี่จุนไปนั่งนอนอยู่ด้านหลังรถ
ไปนอนอยู่หน้ารถแล้วเหนื่อยครับเพราะว่าขับคนเดียวเลยไปเขาใหญ่ตอนนี้ผมก็เลยมาขับแทน
ใช่ ลมดีเนาะเนาะ
จะนอนนั่นหน่อย
ช่วยจับพวงมาลัย
เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว
ถึงแล้วค่ะโอ้โหแสบตามาก
ใครเปิดแฟลชวะ
นอกจากนี้ไว้วะมันก็จะเอ็นลงเหมือนเล่นแบบว่ารถไฟเหาะ เฮ้ยแต่มันเอียงมากเลยนะ
เอาแล้วต่อมาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แต่มันไม่เห็นว่าเราเอียงไง
เห็นเอ้ยลงโอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ดูหลังดิ หลังหลังวังเหียน
ก็จบทริปนี้กันอย่างสนุกสนาน
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
โห
จบทริปนี้กันเรียบร้อยแล้ว
ตื่น
ยาวนานมาก
8 โมงยัน3 ทุ่มของอีกวันหนึ่ง
ทริปนี้ก็สนุกสนานกันไปนะคะทุกคนก็ไว้เจอกันให่
ใช
ม่รอบหน้า จะเป็นที่ไหน ไว้ค่อยดูแล้วกันเนาะ
เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ
ยังเพิ่งออกจากรั้วบ้าน
เฮ้ยขึ้นได้ดีไม่กลัวขนาดนั้นเลย
พี่จุนบอกว่าขึ้นได้อยู่เทส
อันนี้จะเป็นพวก
เปียก
น้ำวิถีโค้ง
ของมืดเหรอเรา อุ้ยตกใจ โอ้โหวางแก้วจริงไหมเนี่ยเรา
วิ่ง ไม่ขึ้น
ไป